คุยกันวันเสาร์ช่วง สไตล์ Unlimited
ค่ะเข้าสู่ช่วง Star Unlimited นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านจันหอม
อืม
เราพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารปักษ์ใต้รสเผ็ด้จัดจ้านค่ะ
ค่ะ โอ แบบไฟลุกในปากเลยได้ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นะคะร้านนี้อร่อยแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาการันตีเลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นคนใต้สุราษฎร์ธานีทำเลยนะคะจะเผ็ดจัดจ้านอย่างที่น้องแหวนบอกยังไงไฟจะลุกท่วมแค่ไหนตามเราไปชิมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านจันหอมหรือว่าป้าแปวนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะป้าแป๋วขาร้านเปิดมาแล้วกี่ปีคะเนี่ย
ป้าเปิดมาสิบสองปีแล้วลูก
สิบสองปีแล้วค่ะเปิดอยู่ที่ที่นี่เลยปะคะที่ตรงซอยรามคำแหงนี่เลยปะคะ
ค่ะ อืม จ้ะ ซอยรามคำแหงยี่สิบเอ็ดนี่แหละค่ะ
รามคำแหงยี่สิบเอ็ดนะคะจริงๆแล้วป้าทำอาหารมาตั้งแต่ชอบทำอาหารมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
ค่ะ
ป้าหุงข้าวตั้งแต่อายุแปดขวบอ่ะ
แล้วแล้วทำอาหารใต้อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วชอบทำไหมคะ
ใช่ ทำกับข้าวทำอาหารให้ที่บ้านตั้งแต่อายุยังน้อย
มาเปิดร้านได้ไงอะคะ
ๆ เดิมที่ป้าอยู่สุราษฎร์นะลูก ป้าขายอาหารอีสาน
อาหาร
ชื่อ
ค่ะ
อีสาน
ใช่ ขายมาถ้ารวมจนถึงบัดนี้ตั้งแต่เริ่มต้นทำอาหารอีสานจนบัดนี้สามสิบปีพอดี
อืม
ที่ทำอาชีพนี้อาชีพร้านอาหารมา
อ๋อ
ค่ะ
สามสิบปีแล้วล่ะ
อื
อืม
ม
ทำไมตอนนั้นถึงคิดเปิดร้านอาหารอีสานที่สุราษฎร์
ตอนนั้นที่สุราษฎร์ไม่มีอาหารอีสาน
อ๋อ
อืม
แล้วก็คนนิยมกินอาหารอีสาน ป้าก็เลยขายอาหารอีสานมายี่สิบสี่ปี
ค่ะ
ยี่สิบสี่ปี
อ๋อ อืม
ส้มตำอะไรน้ำตกอะไรพวกนี้เนี่ยนะ
นี่แหละมือส้มตำมือหนึ่ง
มือส้มตำเลยอ๋อนะคะพออยู่ตรงนู้นแล้วพอมาเปิดที่เนี่ยแล้วทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารใต้อยู่ในกรุงเทพล่ะคะ
ค่ะ
ตอนป้ามานี่ไม่มีร้านอาหารแบบ
ค่ะ
แบบอย่างนี้นะ
อืม
จะมีเป็นข้าวแกงป้าก็มาอยู่กรุงเทพจะขายอะไรดีก็คิดว่าขายอะไรดีเนาะก็เราทำอาหารใต้เป็นก็เลยตัดสินใจทำอาหารใต้ขาย
อืม สิ่งที่เราจะทำแล้วบอกว่าเราต้องยึดแบบเนี้ยคืออะไรคะ
อืม
รสชาติหรือว่าวัตถุดิบหรือว่าอะไรคะ
ป้ามั่นคงกับรสชาติมากเลย
อืม
ค่ะ
แล้วก็ซื่อสัตย์กับวัตถุดิบ
ค่ะ
อืม
ถ้าของมาจากบ้านก็บอกว่ามาจากบ้าน จากบ้านหมายถึงสุราษฎร์นะ
อืม
แต่ถ้าของที่ซื้อที่นี่ป้าก็จะบอกที่นี่
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือทุกอย่างจะต้องสด
ต้องสดนี่คือที่
ค่ะ
ใช่ต้องสด
หนึ่งเลยสำคัญอืม
ค่ะ
และเครื่องแกง ทุกชนิดเนี่ยพริกแกงทุกชนิดเราทำเองหมดนะลูก
ค่ะ
อืม
กะทิก็เป็นกะทิสดเราคั้นเองด้วย
อืม
ค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่ไม่ไปซื้อให้มันสะดวกขึ้นนะ
อืม
มันบูด
อ
อืมมันบูดืค่ะคุณผู้ชมอ่า
ม ต้องสดเข้า
นะคะ
กะทิสำคัญ
ไว้นะคะ
แล้วเขาก็ใส่กันบูดหรืออะไรมันกลิ่นไม่เหมือนกับที่ป้าคั้นเองทุก
อืม
ค่ะ
วันนี้
อืม
อืม
พวกแกงคั่วบ้านป้าเลยอร่อยนะลูก
ค่ะ
ค่ะ
ยอมเหนื่อยนะ แต่ได้
อืมเพื่อความอร่อยนะคะ
เดี๋ยวนี้มีเครื่องทุ่นแรงแป๊บเดียว
เนาะแป๊บเดียว
ขูดมะพร้าวก็แป๊บเดียวคั้นมะพร้าวก็แป๊บเดียว
อ๋อนะ
เชี่ยวชาญ
ใช่
นะคะอ่ะอาหารของอาหารใต้จังหวัดสุราษฎร์
ค่ะ
มันต่างกันไหมคะกับจังจังหวัดอื่นๆในภาคใต้
นะคะ อืม
มันมีความแตกต่างไหมคะ
คล้ายๆ
อืม
อืม
เผ็ดนำแหละแน่นอนใช่ไหม
<laughs>
<laughs> คล้ายๆลูก
ค่ะอืม
ค่ะ แล้วเมนูที่นี่คะแตกต่างจากร้านอาหารใต้ที่อื่นยังไง
ไม่หวาน
ไม่หรออืม
อ๋อ
ไม่หวาน
จิอาหารใต้ต้องไม่หวานเหรอคะป้า
บางอย่าง
ใช่
มัน เดี๋ยวนี้มันเพี้ยนไปหมดแล้วลูก
อ๋อ
ไม่แต่ห่อหมกอะไรหนูไปทานที่อื่นเนี่ยอะไรก็จะ
อืม
ค่ะ
ทอดมันอะไรก็หวาน
ค่ะ
อ๋อ
แกงก็หวาน
อืม
อ๋อ
ใช่
สิ่งไหนควรหวาน จากรสชาติดั้งเดิมถ้ามันหวานร้านป้าก็จะหวานจะ
ค่ะ
ค่ะ
คงคงรสชาติ
อืมดั้งเดิม
สมัยปู่ย่าตายายป้าไว้
อ๋อ ค่ะ
อืม
อันไหนไม่ควรหวานป้าไม่ใส่น้ำตาล
อืม
อืม
อย่างแกงอย่างเงี้ยป้าไม่ใส่น้ำตาลนะลูก
ค่ะ ดีค่ะ
อืมอืมแต่อะไรควรควรเผ็ดก็ไม่ควรลดอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs>
ต้องให้เป็นอย่างนี้จัดจ้านแบบนี้
นะคงความแซ่บ
ใช่
ใช่ไหมอ่ะเราเริ่มเลยไหมคะเพราะว่าอยู่ตรงหน้านี่เยอะมากคุณผู้ชมคงอยากให้เริ่มแล้วล่ะเนี่ยอืม
ค่ะ นะคะ อลังการมากค่ะวันนี้ โอเคอ่ะ
เอาเนี่ย จานไหนดีคะ
ป้าอยากให้ชิมห่อหมก
ห่อหมกอ่
ห่อหมก
อืม
าห่อหมกอะไรคะที่นี่
อืมจานเด็ด
ห่อหมกของแท้
อืม หอมด้วยห่อหมกปลา
ห่อหมกปลาน้ำดอกไม้
อ๋อ ปลาน้ำดอกไม้อ๋อเหรอคะ
น้ำดอกไม้ค่ะปลาทะเล
อืม
ป้าป้าจะขายปลาทะเลหมดเลยนะลูก
ค่ะ
ค่ะ
ร้านป้าทำห่อหมกไม่ใส่น้ำตาล
อืม
ไม่หวานใส่กะทิกะทิมันก็หวานอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไปใส่ผงชูรสด้วย
หอมด้วย ค่ะอร่อยเนาะ
อืม ทีนี้ต้องคำที่สอง
เอาความที่สองคืออย่างนี้ค่ะ ปลาน้ำดอกไม้
หนูต้องทานผักด้วยลูกทานกับผัก
สดมาก อ๋อต้องทานผักด้วยเหรอคะ ต้องทานอะไรคู่กับอะไรก็ได้เหรอคะ
ไอ้เรื่องก็ได้กินไปตา
ได้ทั้งหมด
อืม
แต่คุณผู้ชมมาดูผักป้านี่อลังการมากร้านจันหอมอ่ะ
นะคะ อืม
ไอ้นี่อะไรคะป้าคะ
เม็ดตอเทศ
คืออะไรคะ
ฝักกระถินนะลูก
อื ม อืม
บ้านป้าเรียกตอเทศ
พอเทศเหมือน
อืม
ฝักกระถิน
เหมือนกระถินใช่ไหมคะไอ้นี่อะคะ
นอเรียง
อืม
นอเรียงนอเรียง
ตรงนี้อืม
ร้อย แพงด้วย
แพงด้วยเหรอคะกินอีกเม็ดหนึ่ง
แพง
โอเค
แล้วก็ลูกเนียงงั้น
อันนี้เหรอคะ
นั่นแหละลูกเนียง
ไหนคะ อืม
เดี๋ยวหนูขอเมนูอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวตามด้วยนี่ค่ะอ่า
<laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาผักนะคะ
ห่อหมกปลาน้ำดอกไม้
อืม
เด็ดมากที่นี่อ่ะ
ค่ะ
จานต่อไป
อืม
ลูกเล็กถอดนะ
อืมเละ
อืม
ฟังรู้เรื่องนะคุณผู้ชม
ลูกเล็กถอด
ทอดมันไหมคะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่เชิง
ก็เหมือนทอดทอดมันนั่นแหละ
คล้ายๆเนาะอืม
แต่ใช้เห็ดข้างในมันจะมีเห็ดแคลงลูก
อืม
บ้านป้าก็เรียกลูกเห็ดทอด
ลูกเห็ดทอดนะคะอืม หน้าตาจะคล้ายๆทอดมันหน่อย
เหมือนเหมือนทอดมันแหละ
ค่ะ
เค็มมากอะ
ป้า
เค็มมากอะ <laughs> ร้านนี้เค็มก็เผ็ดอ่ะ
ชิมนิดๆพอแต่ว่านี่ก็แปลกไม่ค่อยเคยเห็นแต่ว่ารสชาติมันก็จะคล้ายๆทอดมัน
คล้ายๆแหละมันจะเค็มๆไง
นะคล้ายๆทอดมัน เค็มหน่อยเนาะเหมาะกับทานกับข้าวอ่ะ สองเมนูไปแล้วค่ะป้าขาเมนูต่อไป
อ่ะ
อ่ะมา
กุ้งกระเบื้องลูกอ่ะ
กุ้งกระเบื้องมา
เนาะเมื่อกี้เค็มไปละ
อันนี้แหละ
เผ็ดไปละ
เหมาะกับเด็กอย่างเราอันนี้ไม่เผ็ดแน่นอนหนูว่าไม่เค็มนะ
ไม่เค็ม
เออ
ไม่เค็มแล้วแหละ
อันนี้เป็นเมนูของว่างที่แบบว่าคุณผู้ชมนะเด็กทานได้นะผู้ใหญ่ก็อร่อยไม่เค็มค่ะอร่อยจิ้มกับหวานๆแบบนี้เนาะ
เค็มไหมอะลูก
กุ้งกระเบื้อง อ่าเป็นไงคะได้อยู่นะอืม
แล้วเมนูนี้คืออะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
ยำปลาอินทรี
ยำปลาอินทรีย์คุณผู้ชมคะดู
ดูดูพริกค่ะ
ดูจาก ข้างหน้านี่แล้วเนี่ย
ไม่เผ็ดหรอกลูกพริกปลอม
พริกปลอม
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดหรอกค่ะได้ไม่เผ็ด
ได้เลยนะอ่าพริกปลอม
เต็มคำเลยนะพี่บอย
อ่า แหวนขาพริกปลอมค่ะ
ได้
ยำปลาอินทรีอ่ะ
ทานเล่นๆคนก็ชอบทาน
อืม
ผู้ชายชอบ
อืมเนื้อหมอนเป็นกับแกล้มมาก เนื้อปลาแน่นสุดๆเลยค่ะแล้วก็รสชาติจัดจ้านจริงๆใส่พริกปลอมยังคะ
ใส่แล้วค่ะ
นะ
อืม
นี่นะอันนี้นะ
อาจารย์ไหน
จ้ะ
เออทำไมมันสีแบบนี้ล่ะ
โอเค นะคะ
ปลาหมึกหมึกต้มดำมัน
หมึก
อื
ต้ม
หมึกต้ม
ม
ทั้งหมึก
ดำคุณผู้ชมนี่ทำไมมันดำด้วยด้วยเพราะอะไรคะ
หมึกไงลูก
อ๋อในตัวหมึกตัวนี้เอามาทำเป็นเหมือนน้ำแกงน้ำแกงได้
แกงทั้งตัวเลยมาถึงกระหั่นเลยถึงกระต้มเลย
อ๋อแกงทั้งตัวมาถึงก็
ไม่ต้องเอาอะไรออก
โอเคโอเค
หั่นมาถึงก็ต้มเลยให้มันดำๆแบบนี้
อ่ะ
ไม่ต้องเอาอะไรออกเลย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่ต้องเอาอะไรออกเลยป้าบอก อ่ะ
ขึ้นจากเรือต้มเลย
แล้วฮะ
ค่ะ
อืมอ่ะ
มันไม่ไข่หน้านี้บางตัวก็มีไข่ไม่มีไข่แล้วอร่อยนะ
อืม อร่อยอันนี้อร่อย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหมึกมันกินได้
เขาบอกว่าหมึกมันเป็นยานะลูก
อ๋อ
โอเคเอาชิ้นใหญ่เลยก็แล้วกัน
อืม
อันนี้จะมีรสหวานนิด
ค่ะ อืม เออไม่น่าเชื่อนะว่าตัวหมึกของมันเนี่ยค่ะเอามาทำอาหารได้ด้วย
ๆอืม
เนาะแล้วก็รสชาติอร่อยทีเดียวอ่ะ
ค่ะ
หมึกสำเนียงว่าไงนะป้าหมึกต้ม
หมึก
หมึกหมึกหมึกต้ม
หมึกต้มดำ
หมึกต้มดำอ่ะ
ทีนี้ก็
อ่ะต่อไป
ปลากระเบน
อันนี้ใช่ไหมคะอืม
ค่ะ ปลากระเบนต้มส้มนี่อาหารพื้นบ้านจริงๆเลย
อืมต้มส้ม
ป้าก็อยากขายเพราะว่าปลากระเบนเนี่ย
ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าเราทานแล้วจะดีต่อสุขภาพ
อ๋อ
อืม
ดียังไงคะป้า
เพราะตัวมันไม่เคยมีมันไขมันในตัวมันไม่มีแล้วก็
อ๋อ อืม
กระดูกของมันก็มีสรรพคุณคล้ายๆกับกระดูกปลาฉลาม
อ๋อ
ทานแล้วดีนะลูกป้าเลยขายปลากระเบนลูกเดียวเลยตอนนี้ ผัดเผ็ดผัดชาแกงคั่วต้มยำ ปลากระเบนทำได้หมดอร่อยด้วย
ทำได้หมด
อ่ะอันเนี้ยเรียบร้อยอร่อยอร่อยอ่ะ
นี่แกงคั่ว
อืมอันไหนคะ
เผ็ดเผ็ดแกงคั่ว
นี่
หมูกับ
อันนี้คือ
ลูกเหลียงลูก
ลูกเหลียงค่ะ
แกงคั่ว
ลูกเหลียงคือแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้รสชาติเป็นไงคะแซ่บ
เค็ม
<laughs>
เค็มเผ็ด
เค็ม ไม่รู้ละเค็มหนูก็จะชิมอ่า
ไม่รู้อันไหนจะมาก่อน
มัน
มาหนูจะชิมก่อน
ชิมดู
ที่นี่
ต้องทานกับข้าวแล้วอร่อย
เนาะค่ะ
คลุกข้าวแล้วหน่อลูกเนียงลูก
แต่ต้องมีข้าวซะหน่อยละ
ใช่
อืม อาหารที่นี่เป็นเป็นรสชาติเดิมๆเหมือนที่สุราษฎร์เลยไหมที่ป้า
ป้าว่าเหมือนนะ
อืม
เหมือนบ้านป้านะ
ค่ะเอาไว้ค่ะต่อไปเลยค่ะเผ็ดมากเลยค่ะ
อืม โอเคค่ะ
อันนี้หล่นไตปลานะคะ
อืม
นี่สูตร
อร่อย
สูตรแม่เฒ่าของป้า
อ่าค่ะ
แม่เฒ่า แม่เฒ่าที่บ้านชอบ
ค่ะ
มีทุกวันเป็นอาหารประจำบ้านป้าเลย
ประจำบ้านเลยใช่ไหมคะ
หล่นไตปลา
หลนไตปลา
เขาต้องเอาผักจิ้มลูกลูกจิ้มผักดูดิ
อ๋อ
อ๋อไม่งั้นเค็มไป
อืม ใช่
อันนี้ใช่ไหมคะอืม
แตงกวาอะไรก็ได้แตงกวาจะอร่อยจิ้มเลย
ของแตงกวาโอเค
โอเค
จิ้มลงไปเลย
ได้
นั่นแหละ จิ้มแล้วก็ชิมดูกับผักมันก็อร่อยดี
อืม
คุณผู้ชมค่ะนี่เมนูของคาวนะ
ค่ะหมดไปแล้วอืม
อร่อยมากหมดไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามีของหวานมาลดเผ็ดแน่นอนนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะก็ถึงเวลาของหวานแล้วนะคะเวลาโปรดของพวกเรา
อืม อ่ามา
จานนี้คืออะไรคะ
กล้วยหอมทอดราดครีมวานิลาค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ราดครีมวานิลาแปลกเนาะไม่ค่อยเคยเห็นเลย
ใช่
กล้วยหอมทอด คือถ้าทานอาจจะรสเผ็ดจัดจ้านมาจากของคาวก็สั่งของหวานได้
ต้องทานร้อนๆตอนที่มันร้อนๆอร่อยดี
อ๋อค่ะ อืม
มันจะเย็นไปหน่อย
อืม ไม่ค่อยหวานมากนะอร่อยนะอันเนี้ยไม่อืม อันนี้นะคะเป็นกล้วยหอมทอดแล้วอันนี้ล่ะคะ
อาหารมันเผ็ดไง
อืม
อืมต้องมีอะไรบ้าง
ทานไปก็ต้องเสิร์ฟมีเสิร์ฟแตงโมไปตลอดบางโต๊ะก็ทานเผ็ดไม่ได้ป้าก็ไม่รู้จะทำไงก่อนนี้
อ๋อ ค่ะ
อืม
ว่าทำยังไงดีเนาะ
หมายหมายถึงว่าเวลาลูกค้ามาทาน
ค่ะ
ทานเสร็จละอ่ะ
อืม
เสร็จไม่เสร็จถ้าเผ็ดป้าก็ให้
อ๋อ
<laughs> แค่ทำ
แล้วหายเผ็ดแล้วจะได้กินต่อ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ป้าก็เอาแตงโมไปจ้าอย่างเงี้ย
อ
อย่างเงี้ย
ืมอันนี้คือฟรี
ฟรีค่ะ
ฟรีดับเผ็ด
ค่ะ
อ่าและทานต่อได้
จ้ะ
เนาะอ่านะคะมีให้ทุกมีให้ทุกโต๊ะอืม
แก้ได้จริงๆนะลูก
ค่ะ
แก้เผ็ดได้
นะคะ
โอเค
อืมแต่ว่าอันนี้ก็นะ
อืม
มาชามใหญ่ขนาดนี้
เด็ดพอกันค่ะ
<laughs> คืออะไรคะ
บวชลูกเดือย
บวชลูกเดือยนี่
ที่บ้านป้าชอบทำลูกเดือย
อืม
ต้มเดือยต้มกะทิสมัยก่อนบ้านป้าปลูกเดือยด้วยมีไร่เดือย
อืม
อร่อยค่ะ
ก็เลย
อร่อยมาก
มันติดปากติดใจอยู่ตลอดไปอยู่ตรงไหนก็ต้มลูกเดือยขาย
อืม อืม แล้วก็คือใส่เผือกด้วยใส่
อร่อยไหมอ่ะ
อืม
ค่ะ
แปะก๊วยด้วยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
ใส่เผือกด้วยใส่แปะก๊วยด้วย
อืม โหอร่อยมากเลยนะ
ใส่มะพร้าวอ่อน ใส่ใจด้วย
อือหือ ปิดด้วยประโยคนี้ ใส่ทุกอย่างด้วยแล้วก็ใส่ใจด้วยป้าบอกไว้เอาค่ะป้าขาคุณผู้ชมอยากมาแล้วล่ะ
อืม
บอกทางนิดนึงค่ะว่าร้านตั้งอยู่ที่ซอยอะไรอยู่แถวไหนเอ่ย
ร้านจันหอมอยู่ในซอยรามคำแหงยี่สิบเอ็ด มีวงเล็บว่านวศรีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเข้ามาจากทางรามคำแหงซอยยี่สิบเอ็ด
ถ้า ค่ะ
ตรงเข้ามาเลย
ค่ะ ถ้ามาทางเลียบทางด่วนถนนประดิษฐ์มนูธรรมก็
ค่ะ
ซอยเดียวกับสนวังทองหลางลูก
อ่า
ค่ะ
นะคะอ่าง่าย
แล้วเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านป้า ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด
ๆอ่า
โอเค
สามหนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า
อืมมีสองเบอร์นะคะโทรมาถามได้ร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ค่ะ ป้าจะเปิด สิบเอ็ดโมง แล้วก็ปิด สี่ทุ่ม
ปิดสี่ทุ่ม
อืม
แล้วก็หยุดวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์อ่าบอกทั้งทางบอกทั้งเบอร์โทรแบบนี้แล้วมาอุดหนุนอาหารใต้อร่อยๆที่ร้านจันหอมนะคะแต่ยังไม่หมดเท่านั้นสำหรับแฟนรายการเราร่วมสนุกได้อืม
โอเค ใช่แล้วค่ะเพราะวันนี้คุณป้าใจดีค่ะ มีแจก gift voucher ห้าร้อย บาท สี่ใบค่ะ
อืม
อืม
ถามหน่อยมะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าป้าเจ้าของร้านเนี่ยค่ะ ป้าแป๊วมาจากภาคใต้จังหวัดอะไร
อืมอืม เรียบร้อยแล้ววันนี้อิ่มไหมคะ
นะคะอิ่มอร่อย
นะทั้งเผ็ดทั้งอร่อยนะคะแล้วก็มาเจอแหมคุณป้าเจ้าของร้านนะคุยสนุกเป็นกันเองมากๆใครเผ็ดยกมือเดี๋ยวแตงโมลอยมาเลย
ค่ะ ใช่แล้ว อืม
<laughs> นะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณป้าแป๊วมากค่ะที่ต้อนรับทีมงานและร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ